สบายดีทุกคน มื้อนี้สีสิพามาเก็บถั่วอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ก็คือบ่าไปหลายมื้อแฮง เพราะว่าถั่วมันบ่ใหญ่เนาะ มื้อนี้น้องใหญ่แล้วสีก็สิพามาเก็บ อุ้ย มีแต่หน่วยใหญ่ๆยาวๆเนาะ แต่ละหน่วย มาเก็บถั่วเพลินๆเลยมื้อนี้ คือสีก็เก็บหลายเทื่อแล้วเนาะ มันใหญ่บ่ทัน เพราะว่าแม่ค้ามาจองอยู่เรื่อยเนาะ มื้อนี้ก็แม่ค้ามาจองแล้ว เดี๋ยวสิเก็บให้เขาเนาะ ป๊าด ทุกคน มักถั่วข้อยเป็นดกแฮงๆ มาส้มมาส้มกันเลย นี่แต่ละลูก คือสีต้องเก็บขึ้นเนาะ ถ้าบ่เก็บขึ้นกระดุน น้องแค้วทองกิน นี่ แต่ละลูก เป็นดกแฮง แต่หากว่ามันอากาศหนาวแล้วมันใหญ่บ่ทันเนาะ โอ้ ตั้งก้น แต่ละลูกใหญ่แฮงๆ แต่ละลูก มึง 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 สม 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 ก็คือสองข้างเลยเนาะ นี่ ลูกใดลูกนั้น นี่สีก็เก็บไปหลายเทื่อแล้วเนาะ นี่ มื้อนี้น้องก็ใหญ่อีกแล้ว ใหญ่บ่ทันเลยทุกคน ใหญ่บ่ทันแม่ค้า แม่ค้าว่า ป๊าด คืองามแท้ จะปลูกจั่งใด ว่าซั่น แม่ค้าก็ได้ นี่ ถ้าน้องยาวลงฮอดขี้ดิน น้องหนูก็สิกินเบิดเนาะ นี่ อันนี้คือน้องแฮมสเตอร์กินเนาะ โอ้ย สีบ่ฮู้ว่าสีสิเริ่มเก็บจากใดดี คือมันเป็นหน่วยแฮงอีหลี เห็นนะ หน่วย สีบ่อยากเว้าเลย มันเป็นหน่วยขาวๆ สีขาว สีเขียวอ่อน มีแต่หน่วยยาวๆ นี่ แต่ละหน่วย น้องก็คือใหญ่แฮง ทางนอกก็มีได้ทุกคน ทางนอกก็งาม อันนี้คือน้องออกไปอยู่ทางนอกเนาะนี่ ว้าว ພຸ້ນ ພຸ້น ໝາກຖົ່ວຂ້ອย มาสิพามาเก็บมื้อนี้ แม่ค้าก็คือญาติกันเอา มันงาม นี่ ใส่ตะกร้ากัน ตะกร้าก็คือสีเขียวแฮงอะ <laughs> เนี่ย สีก็เลือกแต่ลูกใหญ่เนาะ ถั่ว เป็นจั่งใดทุกคน ໝາກຖົ່ວຂ້ອຍເປັນ ໝາກຖົ່ວສີເປັນຫຼາຍບໍ່? ສຳລັບຄລິບນີ້ສີກໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ, ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວ ສີຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນແດ່ເດີທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ ໄປລະ ຄລິບໜ້າພໍ້ກັນໃໝ່.